สวัสดีค่ะ วีจาก LucerNa ค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบ FillerAce กับคู่แข่งกันนะคะ ทดสอบโดยการโป๊กระเบื้องนะคะ FillerAce เขามีฉายาว่าโป๊รอยร้าวแล้วไม่ร้าวอีกด้วย FillerAce นะคะ ผนังแตกร้าวรอยใหญ่เป็นเซนโป๊ได้นะคะด้วย FillerAce ของวีเปิดนานมากแล้วมันจะห้าเดือนแล้วค่ะ เก็บแบบบ้านๆ แต่ว่าเนื้อเขายังดีอยู่นะคะ ขอบอาจจะแห้งๆไปบ้างนะคะ เพราะว่าวีไม่ได้ปิด วีจะวางห่างกันประมาณหนึ่งเซนนะคะ เนื้อเขาจะแน่นแบบนี้เลยนะคะ โป๊ลงไปเลย FillerAce ของเราขัดง่ายนะคะ แล้วก็สามารถทาสีทับได้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานอีกทีนะคะ การเก็บงานวีจะใช้ทิชชู่เปียกนะคะ อาจจะใช้น้ำลูบก็ได้ ถ้าเกิดเป็นผนังใหญ่ๆ ใช้มือจุ่มน้ำแล้วก็ถูได้เลยนะคะ ถูให้เขาเนียนไปกับผนังได้เลย เปียกนิดนึง พอเปียกๆนิดนึงเขาก็จะเนียน วีว่าจริงๆวีอยากจะโป๊ให้มันเลยๆออกมาสักนิดนึงนะคะ มันจะได้แข็งแรง แล้วก็ถูให้เขากลืนกันเลยค่ะ ถ้ามีน้ำใช้น้ำลูบก็สะดวกนะคะ เอาน้ำลูบก็ได้ พื้นที่ใหญ่ๆ มานั่งใช้ทิชชู่เปียกอาจจะเสียเวลา ใช้น้ำลูบเลยได้ มันอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่บนมือมันทำค่อนข้างยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นผนังก็ทำง่ายนะคะ แค่โป๊แล้วก็ขัดให้มันสวย เดี๋ยววีจะรอเขาแห้งนะคะ มาทำอีกตัวกันค่ะ อันนี้จะเป็นของแบรนด์อื่นนะคะ วีซื้อมานะคะ ราคาประมาณ ห้าสิบบาท FillerAce ของเรา หนึ่งกิโลค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาท เนื้อเขาจะมีความเหลวกว่าค่ะ FillerAce ถึงแม้ว่าจะเปิดใหม่ก็จะมีความแน่นกว่าเนื้ออันนี้ เนื้ออันนี้จะค่อนข้างเป็นเหมือนแบบวิปครีม แต่ของ FillerAce จะเหมือนครีมชีสค่ะ โป๊กันนะคะ อืม แต่เนื้อเขาโป๊ะแบบเกลี่ยง่ายนะคะ นี่ เนื้อเขาจะเกลี่ยง่าย อันนี้เขาโป๊ง่ายนะคะ โบกโบกเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ทิชชู่เปียกดูนะคะ แต่ว่าของเขาเอามาแต่งไม่ค่อยได้ ด้วยความที่ของเขาเหลวอยู่แล้วนะคะ มันเลย มันเลยเอามาขัดไม่ได้ ของเขาก็คือต้องโป๊ให้เรียบ ด้วยความที่ของเขาเนื้อเหลวมันเลย มันเลย มันเลยขัดไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องแบบโป๊ให้มัน อันนี้ต้องใช้ฝีมือในการโป๊หน่อยนะคะ มีโป๊หนาๆไปเลย แล้วเดี๋ยวข้างๆวีเอาทิชชู่เปียกเก็บให้มันสวยแล้วกัน เนื้อเขาจะแต่งไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดโดนเนื้อไปมันจะยุ่ยติดขึ้นมาเลย มันจะเป็นเนื้อแบบติดขึ้นมาเลย อันนี้ต้องใช้เกียงโป๊ค่ะ ใช้ใช้เกียงโป๊มันจะเนียนเลย ตัวเทียบของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเขาแห้งค่ะ แล้วมาดูกัน วีเอากระเบื้องที่โป๊ไว้มาให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็น FillerAce ค่ะ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเทียบนะคะ ไม่วีไม่แน่ใจว่าทำไมมันแตก อ่ะ พอแห้งแล้วเขาแตกธรรมชาติ ไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาแตกแบบนี้ แต่ว่าข้างหลังก็โอเคนะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวเทียบนะคะ ตอนโป๊มันก็สวยดีนะคะ ตอนโป๊ไม่มีรอยแตก อันนี้ตอนโป๊มันมันเรียบนะคะ แต่วีไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงแตก อันนี้เป็น FillerAce ของเราค่ะ มาทดสอบดูนะคะ ด้านหลังของวีไม่ได้โป๊นะคะ ฉะนั้นด้านหลังฝั่งนี้จะไม่แข็งแรง จะมาดูฝั่งนี้แล้วกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง แต่ว่า แต่ว่าด้วยความที่ตัวเทียบอะเขาเหลว ฉะนั้นเขาเลยไหล อ่า ทำให้ด้านหลังอันนี้แข็งแรงขึ้นนะคะ เดี๋ยววีจะลองวางของไว้ด้านหนึ่งแล้วกันนะคะ เอาอะไรดีที่ไม่ค่อยหนักมาก ยังรอดนะคะ อันนี้ไม่รอดแน่เลย อันนี้หนักประมาณแปดร้อย แปดร้อยกรัมค่ะ ตัวเขาจะค่อนข้างเป็นแป้งๆค่ะ ที่หลุดออกมาจะเป็นแป้งๆ เรามาดู FillerAce นะคะ วีกลัวไม่แข็งแรงเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าด้านหลังไม่ได้โป๊ แล้วก็ด้านข้างวีทำบางมาก <laughs> ยังรอดอยู่นะคะ แต่ว่างอเหมือนกัน <laughs> งอเหมือนกัน นี่ อืด อันนี้ยังพอวางได้อยู่นะคะ ฮะ เนี่ยด้วยความที่วีไม่ได้เชื่อมเลยออกมาเขาเลยไม่แข็งแรงนะคะ เนี่ยมันไม่ <laughs> วีโป๊ตรงนี้บางมากแทบไม่มีที่ยึดเลย คือเวลาเราโป๊อะไรที่มันรอยใหญ่ขนาดนี้นะคะ วีเลยบอกว่าวีอยากให้มัน โป๊เลยออกมา มันจะได้มีที่ยึดเกาะนะคะ ของเราจะเหมือนยางอะค่ะ เป็นยางๆ แต่ไม่ติดนิ้วนะคะ วีบีบแล้วไม่ ไม่เป็นผงติดนิ้ว แต่ของเขาจะเป็นผงติดนิ้ว อันนี้คือของอีกตัวหนึ่ง จะเป็นผงผงผงนะคะ เป็นผงผง ของเราจะไม่เป็นผง ไม่เป็นผงนะคะ โอ้ยวีเสียดายที่วีทำบางเกินไป เนี่ยวีแทบ ไม่ได้มีผิวเกาะเลย โอ้ยวีเสียดายวีน่าจะทำหนากว่านี้นิดนึง เนี่ยวีแทบไม่ได้ทำผิวให้มันเกาะเลย เดี๋ยววี เดี๋ยววีแงะออกมาให้ดูนะคะ ด้านหลังก็ไม่ได้เกาะเลย เนี่ย วีทำ เนี่ย ตัวยึดเกาะมีอยู่แค่นี้เอง วีเลยเสียดายว่าวีน่าจะทำหนากว่านี้ นะ ของเราจะเป็นยางอย่างนี้ มันก็เลยจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ฉะนั้นเวลาเกิดแรงสั่นสะเทือนค่ะ มันก็จะรองรับได้ มันจะไม่แตกซ้ำ มันจะไม่ร้าวซ้ำค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเทียบของเรา เดี๋ยววีจะแงะออกมาให้ดูนะ ตัวเทียบของเราวีค่อนข้างจะแบบขี้โกงให้เขานิดนึง เพราะว่าวีทำเกินออกมาเยอะ หนาเลย วีจะแกะออกมาให้ดู คือของเขาไม่สามารถแกะออกมาเป็นแผ่นได้นะคะ เป็น มันจะออกมาเป็นปูนเลย เวลาพวกนี้เกิดแรงสั่นสะเทือนปุ๊บนะคะ มันก็จะแตกซ้ำนะคะ เป็นผงนี้เลย นี่ก็คือผลงาน FillerAce เทียบกับตัวอื่นนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าของเขาอะถูกถูกกว่าเราค่อนข้างเยอะเลยนะพอตัดสินใจในการซื้อ FillerAce ได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ FillerAce ของเรานะคะ กระปุกนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีฝาก FillerAce ไว้ด้วยนะคะ โป๊รอยร้าวแล้วไม่ร้าวอีกด้วย FillerAce ค่ะ ขอบคุณนะคะ